ฟ้าวมาจดเอาเด้อพี่น้อง แนวทางแม่น้ำหนึ่งตำไทย อาจารย์ยุทธนา อาจารย์อุทัย จันทร์มนตรี สวัสดีจ้าพี่น้อง ก็มาพ้อกับแอดมินคือเก่าเนาะจ้า กับซองเกาะติดหวยดังมาแชร์ ก็มาพ้อกันในวันที่ 25 มีนาคมเนาะจ้า แอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค ตัวเลขเด็ดๆ ตัวเลขปังๆ เอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้า ซึ่งชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของแอดมินแม่น้ำหนึ่ง ซึ่งเพิ่นก็ให้แนวทางมาแล้วเนาะจ้า 3 โตเม็ดเดียวเนาะพี่น้อง ต่อด้วยแนวทางของตำไทยเนาะจ้า อาจารย์ยุทธนา แล้วก็อาจารย์อุทัย จันทร์มนตรีเนาะจ้า ก่อนไปรับชม แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่พี่น้องจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ต่อไปเนาะจ้า แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนำเนาะค่ะเนาะ โดยการกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า เริ่มต้นกันที่แนวทางของคุณอุทัย จันทร์มนตรีกันก่อนเลย ซึ่งก็เป็นแนวทาง 2 ตัวบนชุดเต็มเนาะจ้า แนวทางรัฐบาลไทย 1 เมษายน 2 ตัวบนชุดเต็ม ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข 37 38 39 57 58 59 67 68 แล้วก็ 69 เด้อพี่น้อง แนวทางของคุณอุทัย จันทร์มนตรี มักก็แคปไว้เบิ่ง จดเอาไว้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้า ซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์ยุทธนา แนวทางรัฐบาลไทย 1 เมษายน งวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลัก 3 หลัก 1 แล้วก็หลัก 4 เนาะพี่น้อง 314 เนาะจ้า เด่นบน 3 ต่อด้วยคู่โต๊ดหลัก 3 กับหลัก 4 เด่นล่าง 6 เนาะจ้า ซึ่งเพิ่นก็จับคู่มาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ชุด 3 โตบนก็มี 643 438 แล้วก็ 718 เด้อพี่น้อง ต่อด้วยแนวทาง 2 โตบนล่าง ซึ่งก็มี 41 43 38 18 46 56 35 แล้วก็ 15 เด้อพี่น้องเด้อ แนวทาง 2 โตบนล่างเนาะจ้า แนวทางของอาจารย์ยุทธนา 643 438 718 เด้อพี่น้อง มักก็แคปไว้เบิ่ง จดเอาไว้เบิ่งกันเด้อ เอาไว้ไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเนาะจ้า ไปต่อกันเลยจ้า ไปต่อกันที่แนวทางของตำไทยเนาะจ้า รัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 1 เมษายน ชุด 3 ตัวบนก็มีตัวเลข 578 729 250 275 แล้วก็ 970 เด้อพี่น้อง ตัวเด่น 578 กับ 729 แล้วก็ 250 นะพี่น้องเนาะ 970 นำ ต่อด้วยแนวทางสองตัวบนล่าง ซึ่งก็มี 70 75 78 90 92 93 95 แล้วก็ 05 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ 70 78 92 93 95 แล้วก็ 05 เด้อพี่น้อง แนวทางตำไทย 1 เมษายนค่ะเนาะ มักก็แคปไว้เบิ่ง จดเอาไว้เบิ่งกันเด้อ ไปเบิ่งชุดต่อไปกันเลยจ้า ซึ่งก็เป็นแนวทางแอดมินแม่น้ำหนึ่งของเฮาเนาะจ้า แนวทางรัฐบาลไทย 1 เมษายน ซึ่งงวดนี้แม่น้ำหนึ่งเพิ่นก็ให้วิ่งรูดที่หลัก 5 กับหลัก 0 ฟันที่หลัก 5 เนาะจ้า ชุดสองโตก็มี 50 52 02 ต่อด้วยสามโตเม็ดเดียว 250 เนาะจ้า ซึ่งแนวทางตำไทยก็ให้ชนกันกับแม่น้ำหนึ่งคือกันเนาะจ้า นั่นก็คือ 5005 เนาะพี่น้องเนาะ วิ่งรูด 5 เด้อพี่น้องเด้อ ฟัน 5 เด้อ แม่น้ำหนึ่งเพิ่นให้มาแล้วก็ฟ้าวจดไว้ แล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ 250 เลขงามเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็วงเน้นให้แล้วตัวเดียว 5005 ถ้าแม่นมักก็จัดเด้อพี่น้องเด้อ จัดตามกำลังเจ้าของเด้อพี่น้อง อย่าซื้อเกินดวง ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของนำ ซื้อเกินดวงมันก็บ่ถูกเด้อพี่น้องเนาะ จัดตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเนาะจ้า ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง ทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด แล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อพี่น้องเด้อ แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดี ร่ำรวยมั่นหมานกันทุกคนเด้อจ้า แอดมินก็ขอตัวลาไปส่ำนี้ก่อน แล้วกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า และอย่าลืมจัดเด้อจ้าพี่น้อง แนวทางแม่น้ำหนึ่ง จัดไปโลดเด้อจ้าพี่น้อง 5005 แอดมินก็มักคือกัน มั่นหมานโชคดีกันทุกคนเด้อจ้า